สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันมาดามมดและภาษา Plaza แหล่งรวมความบันเทิงทางภาษาที่จะพาทุกคนไปซ่ากับภาษาให้ฮากระจาย เอ้ย รู้หรือเปล่านี่ ว่ามาดามมดนี่เขาเป็นกุลสตรีนะ เป็นแม่บ้านแม่เรือนไง ชอบทำอาหารนะ วันนี้ก็เลยอยากจะมานำเสนอคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับเครื่องครัวมาฝากนะ อยากรู้ว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ไปชมจากสถานการณ์ตัวอย่างเลยค่ะ นี่ เป็นเชฟนะ ไม่ใช่เชฟธรรมดาด้วย รู้จักเปล่า เชฟ วันนี้นี่ดิเขามาทำพิซซ่านะ ทำเลยดีกว่า เดี๋ยวโชว์ให้ดู ขั้นแรกก่อนเลยโรยแป้งไปดิ นี่ โอ้โห นี่ โรยแป้งมาแล้ว ไม่ธรรมดาหรอก มีแป้งแล้วมีไข่ดิ ไอเราก็มีไข่อยู่สองใบนะ นี่ ไข่มีอยู่สองใบนะ ก็ใส่ไปเลย ไม่ต้องตอกนะ ใส่ไปดิ ประเด็นคือมีไข่อีกใบหนึ่งนะ ใส่ไข่ไปแล้ว ไม่ตีได้ไงอะ ตีไข่ดิ whisk whisk ที่ตีไข่ ขอตีหน่อยดิ โอ้ แล้วก็นวดแป้งเลย เอาแป้งขาดออกจากกันแล้วก็นวด คราวนี้ว่าไม่นวดธรรมดานะ รู้จักเปล่า อโรมาทรพี ขอนวดหน่อยดิ มันมีของอยู่ rolling pin rolling pin ที่นวดแป้ง นี่ไง โอ้ย นี่ไง เสร็จแล้ว แป้งพิซซ่าของเรา ต้องทำหน้าต่อนะ หน้าพิซซ่านี่ แต่ไม่อยากใช้มือนะ เดี๋ยวเขาหาว่าเราเป็นคนสกปรก นี่ดิ ใช้นี่ tongs tongs ที่คีบ มีที่คีบนะ เขาจะได้เห็นว่าเออเราอะสะอาด ก็คีบดิ นี่ไง คีบแล้วก็ใส่ลงไป หยิบมาแล้วก็คีบใส่ ใส่ลงไป คนดูไม่เห็นหรอก เพราะว่าถ่ายทีวีไง เขาเดี๋ยวเขาไปตัดหลอกเอาได้ เชื่อเราดิ ใส่ไม่ได้หรอก ไข่เบอร์เลย มันต้องหั่นหน่อยดิ เดี๋ยวดิ chopping board หรือ cutting board เขียง ไม่มีที่วาง ก็วางบนพิซซ่ามันนี่แหละ เออเป็นธรรมดานะ นี่ขอบอกไว้เลย การที่เราจะหั่นหอมนี้ต้องดูดีๆเลยเพราะอะไร เดี๋ยวร้องไห้นะ ร้องห่มร้องไห้อะต้องใช้ความชำนาญมากนะ ไม่งั้นนี่ โอ้โห บาดนิ้วอ่ะ บอกได้ง่ายๆเลยอะ อะไร ไปแล้ว ไปแล้ว เอาวะ ไหนๆก็ขาดแล้ว ขอใส่เป็นหน้าพิซซ่าหน่อยเถอะยังดุกดิกดุกดิกอยู่เลยนะ พิซซ่าหน้าอะไร ฮะ หน้ามาดามมดเอาเดี๋ยวเหอะ กินไม่ได้เลยใครจะกินเนี่ยโอ้โห มือมาเป็นแท่งเลย และสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของมาดามมดและภาษา Plaza แล้วพบกันได้ใหม่ทาง PlayChannel สวัสดีค่ะ